สวัสดีครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็มีต้นทุนนะครับความเหมาะสมในการใช้งานนี่ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่างบประมาณเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงและก็สามารถตรวจสอบได้นี่คือในอังกฤษนะครับในการปฏิบัติงานของเฮลิคอปเตอร์แน่นอนว่ามีความเร็วไม่มากนักและภารกิจก็ต้องไม่หนักหน่วงจนเกินไปนอกจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีหรือว่า Attack Helicopter แล้วนะครับส่วนมากเราก็จะเห็นเฮลิคอปเตอร์แบบลาดตระเวนที่มีการติดอาวุธบ้างภารกิจของเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนแบบนี้นะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับและภัยคุกคามก็มีมาตั้งแต่พาหนะขนาดเล็กจนถึงเรือผิวน้ำขนาดใหญ่อาวุธของเฮลิคอปเตอร์ก็จะมีปืนกลกับขีปนาวุธนะครับถ้ากับเป้าหมายที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักแล้วเนี่ยการที่จะใช้ขีปนาวุธก็ดูเหมือนจะสิ้นเปลืองเกินไปนะครับเพราะว่าราคาของขีปนาวุธแต่ละลูกก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันและการใช้ปืนกลนะครับบางครั้งมันก็ไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นส่วนมากปืนที่ใช้เป็นการยิงหว่านไปนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างเท่าที่เราเห็นนะครับความต้องการขีปนาวุธขนาดเบาความแม่นยำสูงจึงเกิดขึ้นและที่สำคัญมันต้องราคาไม่แพงมากนักนะครับและเฮลิคอปเตอร์ Leonardo aw-159 wildcat นะครับก็ได้ทดลองยิงขีปนาวุธซึ่งเป็นแบบ LMM ก็คือ Lightweight Multirole Missile ซึ่งผลิตโดยบริษัท Thales ของฝรั่งเศสนะครับการทดลองนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ FASGW ของอังกฤษโดย FASGW ก็มาจาก Future Anti-Surface Guided Weapon นะครับ ขีปนาวุธขนาดเบานี้ชื่อว่า Martlet โดยทดลองกับเฮลิคอปเตอร์ aw-159 ของกองทัพเรืออังกฤษนะครับหรือว่า Agusta Westland 159 นั่นเอง การทดลองนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของขีปนาวุธของกองทัพเรืออังกฤษนะครับและในปีหน้า aw-159 ก็จะเข้าร่วมภารกิจ Carrier Strike Group นะครับบนเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth โดยเฮลิคอปเตอร์จะสามารถบรรทุกขีปนาวุธ Martlet ได้ถึง 20 ลูกด้วยกัน และ Martlet เป็นขีปนาวุธที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ของ Leonardo นะครับเป้าหมายของขีปนาวุธ Martlet ก็คือเป้าหมายที่มีขนาดเล็กเคลื่อนที่เร็วเช่นเรือขนาดเล็กหรือว่าเจ็ตสกีนะครับโดยเรดาร์แบบเดิมจะมีปัญหากับการตรวจจับวัตถุแบบนี้มากนะครับทำให้ความแม่นยำเนี่ยลดลงไปเยอะส่วนขีปนาวุธ Martlet นะครับคนสามารถระบุเป้าหมายได้ด้วยแต่ถึงอย่างไรนะครับ aw-159 ก็จะติดปืนกลมาให้เหมือนเดิมเลยครับนอกจากนั้นนะครับ aw-159 ก็ยังมีระบบ e-scan พร้อมระบบป้องกันสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแบบ Defensive It Suite นะครับหรือว่า DAS ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับระบุรวมทั้งการโจมตีเป้าหมายบนบกแล้วก็ทางทะเลแบบอัตโนมัตินะครับรวมถึงภัยคุกคามจากเรือดำน้ำก็ได้ด้วยขีปนาวุธ Martlet นี่เป็นได้ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแล้วก็ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของขีปนาวุธ Martlet นะครับมีน้ำหนักรวมทั้งหมด 13 กิโลกรัมด้วยกันนะครับมีความยาว 1.3 เมตร น้ำหนักหัวรบอยู่ที่ 3 กิโลกรัม ระยะยิงอยู่ที่ 8 กิโลเมตรนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1.5 มัคหรือว่า 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับข้อดีก็คือน้ำหนักเบาราคาถูกมีความแม่นยำใช้ได้หลายภารกิจนะครับชอบที่ราคาถูกนี่นะครับเพราะว่า Hellfire 1 ลูกเนี่ยราคา 3,744,000 บาทโดยประมาณนะครับจะซ้อมหรือว่าจะยิงอะไรเนี่ยก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับส่วน Martlet ราคาถูกกว่าเยอะอันนี้แอดมินไม่ทราบราคานะครับแต่ว่าทราบว่าถูกกว่าเยอะเหมือนกันจะซ้อมหรือว่าจะยิงเป้าหมายเล็กๆเนี่ยไม่ต้องคิดมากจัดไปเลยนะครับนี่คือความอันตรายของ Martlet ของเขาแล้วครับ